ดอูปูมาเมทเบนาแฮปปี้เอพิฟานีเอเอพิฟานีเอจอแลยนี้ว่านลเอมาลอินนอะอีาจาลีมาที่องตรท้กางไงนะโชกง้อโชหาซุ้งวะยซูยินเอร์จกันล่าม่รออาจจะเรียกว่ายซสคริสต์ตัวยินเอร์ก็แบบตเรืเมอเป็นล่ามลอาจจะเจอไงนะอายอมาอึกเบฮอลลังอ่ะน่ากไปเจอฮอลลังไงนะเมื่อไม่เดมีแค่จชัวม่ไรนะุมเอญยานรอจะม่เน่ะชคงเดชาวยิช่วก่มเง ชาวยิวชเงือก่อนอกิ้ชอบทมีชอกิ้ยอกิ้พอจูถาอินุยอกิ้พอจโดถามีโยเกอนะชกสุหาเจ๊มองไงน่ะกลาพิวกัเงยเอเชียชหางอัดยอน่ะยนอเดแล้วอ่ะบ้างอ่เดียไปแบมอนเองอาเจไงน่ะเยซูเธออาจจมีแยเปียมีแนมีแย่ยกันเอามีแย่เปียวแม่ละหัวพคโลจะม่ไม่เป็นไเจ๊งะ่เดยเอ่อเยซูเปจอมมาชอหาเอดที่ปอหนาที่หาอกเจียเปียนอมอเป็นเนะน โชก็ให้เด <im> ็กอเบลเขเยซูจก็เปสเนออกเบอินพเนเอนะอกงหัวสมางฮะยอดดือถือเองยอดดมือถืเงยอดนือชอดิมดือถืองลยโยมก็กอบในสีท่านเนยอยาทนทั้งางอ่ะนกัไงนะอัว่าทีหัวเยซูคริสต์โก็เกสเนเยอะอที่มายาเล่มียเป็นจังวามตล โยกันนั่นหละเชก็ดูกงว่ามีแยเยซูคริสต์ูกยกันนัมีแย่ไม่ได้อธิษฐานไปคำนี้ไม่ได้อธิษฐานไปเกามิเน่อายุนจ้ลไม่ไดแล้วหัวราคเช่ก็ดูกุงอธิษฐานต่ออาชมาะเบียจำมอนนึะเนจรงกุงาคเช่กุอาชมบะยาอมเนเธอมีอีกเนี่ยยกันนั่นหลมีแยบุษราแล้วรคเช่ก็ดูมีแย่นมีแยท้เทียสิเมื่อต้องมีแย่ไหาเกิดท่านเนี่ยอายวัเชิงแทยงาน